วีลคั่มแบ็คทูมายยูทูบแชนแนลถ้าคุณใหม่ที่นี่ดอนฟอร์เก็ตทูไลค์ซับสไคร์บและฮิตดัตเบลส์โซ่คุณจะไม่พลาดเราในข่าวล่าสุดที่รีวิววันนี้เมื่อได้วิ่งอินทูสัมปิงเซเรียสเล่ย์น่าตื่นเต้น The สองพันยี่สิบห้า T ยี่สิบสองแท้งไฮบริด This is not just a hybrid SUV it's a statement so let's get into it The T ยี่สิบสองแท้งทำให้เอเวอร์เฟิร์สต์อิมเพรสชัน and I mean both with its aggressive front grille ฟุต like ูริสติกเลดแมทริกเฮดไลท์แอนด์ชีเซเลดบอดดี้ไลท์อิดลุกมอลไลท์ A.S.I.F.I. วอลแมชชีนแดนยูเอเวอร์เรตครอสโอเวอร์ยูกอร์ดยี่สิบสองอินทูบีนสไตล์วิวแอนด์เอเนวแมตต์คาร์บอนเพนอ็อชชันแดชสกรีนพรีเมียมอินไซต์อิดสแลคชาร์รี่มิทเทคยูกอร์ดเอสิบห้าจุดหกอินเคิฟโอ.ลีดดิสเพลย์รีไซเคิลเวกันเลเทอร์ซิทติ้งแอนด์แอมเบียนท์ไลทิงแดชชิพเบสออนยูเอเดฟวิ่งโหมดอิดสลีคมินิมอลแอนด์ซูเปอร์คอม Under the Hood All-Rater h Under the Hood and Floorboard The T22 Hybrid Pack A Dual Motor AWD Setup paired with a 2.0L Turbocharged i n l IME4 t o g e t h e r 8 Out A Combines 410 Horsepower and 0-60 In Just 5.2 Seconds Not Bad for Something This Size It Also g e t an Impressive 580 m i l e range on a Full Charge and Tank Thanks to Its Advanced Plug-in Hybrid Setup You can drive around 60 miles on electric only power, perfect for your daily commute without burning gas. The T22 เทคเกนมีออนพอยต์,อิดคัมสแตนดาร์ดวิดเลเวล2บวกออโตนอมัสไดรฟ์วิ่ง,อดดัปตีฟครูส,เลนคิปปิ้งแอทติสต์,และอีเวนต์ A สามร้อยหกสิบดีกรี AI ไกด์ปาร์กิ่งสิสต์เเตม.เทสอัลสโอลซัมทิงคอล,เทอร์เรนเซนด์,เดอะคาร์ออโตเมติกคอลลี,แอตจูสซูสเพนชั่น,และท็อกดิสตริบิวชั่นเบสออนโรดคอนดิชัน. สมาร์ทวอทช์เซดดี้สไฮบริดอพาร์ตโฟร์วันเดอะโซลาร์รูฟพานเอลแอคชวลลี่ทริกเกอร์ชาร์จเอสเดอะแบตเตอรี่ไว้แพ็กเกจเกรดโฟร์ท็อปปิ้งออฟออนซันนี่เดย์แอนด์เดอะแคบินยูเซสโอเวอร์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซัสเทนเนเบิลแมทเทอเรียลฟรอมรีไซเคิลพลาสติกถึงแพลนเบสไฟเบอร์แอนด์เฮียสเดอะคิกเกอร์อิชไพรซ์สตาร์ทติ่งแอดสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยดอลลาร์วิชคันเดอร์คัตเมนี่ไรเวลไว้ออฟเฟอริงเวย์มอลล์อินโนเวชันอิชไม่ใช่สมาร์ทอิ โซอีสเดอร์สองพันยี่สิบห้าทียี่สิบสองแท้งไฮบริดวอร์ดยูเอทเทนชั่นออฟโซลูตีอีสต์สไตล์เยชพาวเวอร์ฟูลอีโคคอนซิเอร์สแอนด์โหลดเด็ดวิดเทคเวอร์ตูเอเดลี่คอมพิวเตอร์ออฟวิดเอ็มแอดเวนเจอร์ดิสครูดบียูในเฟเวอร์ริทไรถ้าคุณสนุกกับรีวิวสมัครด้านล่างปุ่ม drop your tone in the comment and let you question you be heading out down that way This is time you might I y o e my YouTube channel and we'll see you in the next video.